เอาละขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Line Rangers นะครับ ก็ตามหน้าปกคลิปเลยครับ วันนี้เราจะมาเปิดสุ่มกาชากัน ก็หลังมีการอัปเดตฉลองครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับ แล้วก็มีตัวมีเพชรดองไว้หรือว่ารูบี้เอง มา ตัวละครเข้าใหม่ก็มีตัวบอสนะครับ แล้วก็จี้เข้าใหม่ก็มีดังนี้ เดี๋ยวเราจะสุ่ม สุ่มไปทีละอย่างนะครับ ผมจะสุ่มจากตัว ได้ดีตัวตัวธรรมดาก่อน สุ่มให้หมดแล้วก็มาสุ่มในตู้ของกาชาฉลองครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีนะครับ ก็จะสุ่มหนึ่งรอบ แล้วก็ จะสุ่มจนกว่าจะได้ตัวใหม่สักหนึ่งตัวนะครับ นะถ้าสุ่มเสร็จแล้วเราก็จะไปที่เกียร์กัน สิว่าจะเกลือหรือเปล่ากับ สามพัน รูบี้วันนี้ โอเค มาสุ่มตัวธรรมดากันเลย เดี๋ยวขอเช็คเรทก่อนนะครับว่าตัวไหนออกดีกว่า อืม ถ้าจะเอาตัวบอสก็ต้องสุ่มตู้นี้นะครับ จะสุ่มตู้นี้ดี ลีโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษ สายเพิ่มระยะโจมตี จริงๆผมต้องการตัวที่มี skill เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนนะครับในทีม ก็จะเอาไปเล่นในด่านพิเศษอีเวนต์นะครับ มันเป็นการวิ่ง ทำระยะ มา ไม่รีรอครับสุ่มกันเลยครับ เอา ตัวนี้แหละ ไป สักสามรอบ ไป เปิดแรกเป็นไง เยอะเปล่า มา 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 โอ้ย เค็มไปหนึ่ง จัดว่าเยี่ยม ตัวที่สองมา บอส โอ้ยังจะเค็มเข้าไปอีก อืมยอมแพ้ครับ ต่อครับ เราเปิดได้มัน กี่ครั้งนะ แปดครั้ง เก้าครั้ง เรื่อยๆครับ ยังจะเกลืออีก นี่เลทจริงไหมเนี่ย มา เปิดมา อืมหมุนเล่าปี ต้องการไหม ต้องการไหม ไม่ต้องการ เอาในเถอะบอส ออกมาเถอะเพื่อน อื้อหือแพทไหนแล้วเนี่ยมันยังจะกลับมาอีก แชมเปญก็มา ว่าไงครับผู้ชม เกลือๆแบบนี้ เค็มจัดเลยทีเดียว อืม เดี๋ยวโอนาดพูดแห่งป่าก็ ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่เป้าหมายในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน สุ่ม เหลืออีกสองโล ลองมาเปิดตู้นี้บ้างดูนะครับ เผื่อจะแบบมีโอกาสได้มากขึ้น ไป อืม อย่างน้อยก็มีเลียวนาดมา แก้ช้ำอยู่นะครับ มันจะเค็มไป เอาละ เอาละ ยังจะมานี่ ไม่ใช่ตัวนี้ ก็เกลือนะครับ เปิดใช้ตัว เดี๋ยวเราไปสุ่ม ตู้ของ อีเวนต์ครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีกันนะครับ มา ก็สุ่มครั้งนี้ก็กดครั้งนึงจะได้ ห้าบวกหนึ่งนะครับ หรือว่าเป็น หก ตัวนั่นเอง มา สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ เบาต่อยลมนะครับเนี่ยครับ เท่มาก มีบัฟเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็เพิ่มโล่ป้องกันกายภาพอีก สามหมื่น หน่วยนะครับ มา หวังว่าจะมาโผล่ใน ไอ ดี นี้ของเรา ไป มาหน่อย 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 อืม ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว อืม ตัวตลบ เบา โวเตอร์ก็ยังมาเนี่ย เราจะมาไหมเนาะเบาต่อยลมเนี่ย อ้าย เอามึงมาอีกแล้วเหรอ อ้าว นะ มาก็มา โอ้โห ไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มา เราจะสุ่มตู้นี้นะครับ ใช้รูบี้เปิดไปอีก เปิดจนกว่าจะได้ตัวใหม่นะครับ มา เดี๋ยว เช็คเลขใหม่ก่อน ตัวนี้ สองจุดสองสอง นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ เปิดตู้แรกนั่นแหละ มา ห้าครั้ง ไป let's go let's go มันต้องมาบ้างแหละ มงอาปลัก อืมใจคอไม่ค่อยดีครับ มึงจะเกลือแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้มึงมาอีกแล้วโอ้ งามไส้ ต่อครับ มันต้องได้บ้างแหละ แปดดาวยังไม่โผล่มาให้เห็นเลย เอ้าพูดถึงก็มาเลยกูไม่อยากได้มึง สองครับ เก้าร้อยเพชรไปแล้วนะครับ นี่มึงจะไม่โผล่มาเลยหรือให้กูไปสุ่มเกียร์บ้างเถอะ อ้าวหมูหนูป่าก็มาเอาเจมส์สวัสดี <laughs> นี่มันตู้เจมเวทหรือเปล่าครับผม ทำไมมันออกเยอะจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละตู้อะไรวะเนี่ยเปิดตู้อะไรอยู่เนี่ย อืมเดี๋ยวผมขอย้ายไปเปิดเกียร์บ้างนะครับรู้สึกว่า เดี๋ยวขอดูความสามารถเกียร์ก่อน เดี๋ยวเปิดตัวนี้ไม่ได้มันแสดงน้อยมาก อืม สร้อยก็ดีนะครับส่วนล่มก็ไว้สำหรับตัวแทงได้ ผมว่าจะได้มาสัก สองสามอันก็ยังดี มา ไปสุ่มกันเลย มาขอล่มนะครับเปิด ไป เปิด Ranger ว่าเกลือแล้วเปิดอันนี้จะเกลือบ้างหรือเปล่าหกดาวมาชิ้นแรก เออมาอีกก็ยังดี เอาไหนล่ะของอีเวนต์น่ะอยู่ไหน อยู่ไหนกันวะ อ๋อ อ๋อ โอ้เกลือ ไม่โผล่มาเลยอ่ะ อ๋อเข็มจัดเข็มจัด ที่เผลอ เจ็ดดาวมึงอยู่ไหนเจ็ดดาวโอ้ โอ้เกลือ ว้าย มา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  <laughs> เอาวะกว่าจะมึงจะมาแล้วมะ เจ็ดดาวต้องมาแล้วครับ อืม มัน ไอดีบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ่า อ่ะถือว่ายังดีมึงก็ยังไม่มาอีก เหลือกี่เพจแล้วเนี่ยโอ้เหลืออีกสามรอบนะครับไป ผมไม่ยอมแพ้ครับท่านผู้ชม อืม อือ มาจนได้ครับผม สร้อยโอบจันทานะครับกว่ามึงจะมานะ เหตุตายสิ จะมาอีกหรือเปล่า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  โอ้ยรอดแล้ว เหลือห้าร้อยเลยนะไป เอาให้หมด เหลือสามร้อยผมก็จะไปสุ่ม Ranger รอบสุดท้ายนะครับ นี่เราพอใจแล้วได้แค่หนึ่งชิ้นแต่ มันน่าจะได้เยอะกว่านี้แล้วผมว่า หมดแล้ว มาหมุนรอบสุดท้ายเราจะเปิดตู้นี้นะครับ ไป สักสิบรอบไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป แก้เกลือหน่อยลูกแก้เกลือหน่อยลูก อืมอืมเน็ตเวิร์กมามึงมาทุกตัวเลย อ่ะ เปิดรีโอนาร์ดกันหน่อย <laughs> ขอไปอัพตัวเล่นหน่อยแล้วกัน เอาแปดดาวมาหนึ่ง แปดดาวเออ เอาเปิดสวยสวย สวยแปดดาวมาเยอะมากมาเยอะมาก โคตรคุ้มอ่ะ เอาดิ มาเยอะๆมาเยอะๆเลย เหลือเพชรไว้บ้างเผื่อได้ใช้ เป็นไงบ้างครับวันนี้เราก็ สุ่ม ก็ เกลือนะครับมันไม่ได้ตัวใหม่เลยว่าเรทมันก็โหดเหมือนกันนะผมว่าเนี่ยเนี่ยมันออกมาทำไมตั้งเยอะแยะเนี่ย จะได้ใช้ไหมเนี่ย ตัวหนึ่งที่ว่าพอใจก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ได้เหรออ๋อ จากตู้กิจกรรมนะครับตัวนี้ ละ นี่ครับเป็นตัวก่อนที่ผมอยากได้แต่ว่าผมเปิดไม่ได้ในอีเวนต์ก่อนนะครับนี่มันกลับมาก็ ถือว่าจะได้ไปใช้ประโยชน์อยู่นะ ก็จะอัพให้เต็มนะครับ พวกนี้ก็ ก็คงจะเอาไป เอาไปขยาย เอาไปถลุงทิ้งอ่ะ <laughs> มีประโยชน์ สำหรับใครที่ว่าตัวไหนโหดบ้างก็คอมเมนต์บ้างนะครับ ให้ผมไปปั้นเล่น เกียร์ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มันได้แค่หนึ่งชิ้นเองอะผมว่าเนี่ยได้หกดาวมาเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันก็เกลืออยู่ดี อีเวนต์ จี้อีเวนต์มาแค่อันเดียวเองอะ จี้อะไรวะเกียร์ลงมาจากเศรษฐีละ ไหนล่ะ เกียร์เจ็ดดาวของเรานี่ครับ ได้แค่มาชิ้นเดียวเอง เดี๋ยวก็ ออฟก็สวยอยู่นะ แต่ว่าผมจะลองสลับออปชั่นอยู่ มาก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ รอติดตามคลิปอื่นๆของผมกันได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ